เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Blue Archive กับช่วงรีวิวสั้นๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครที่อยู่หน้าปกนี่เลย นั่นก็คือ มากิ ก็เป็นตัวที่ ถ้าใครหลุด rate มาแล้วก็ต้องมาดูรีวิวนี้แหละ เพราะไม่มีใครทำนางหรอก เพราะว่านางไม่ค่อยเก่งอะนะ เอาละมาดูค่า status กันดีกว่า ค่า status ของนางเนี่ย ดูไปก็ นั่นแหละ ค่อนข้างต่ำเลยนะสำหรับ3ดาวถือว่าต่ำเลย เพราะว่ามัน balance กันหมดเลย แล้วก็ ค่าที่ดูสูงอ่ะก็คือค่าป้องกัน ซึ่งดูยังไงก็ไม่น่าจะได้ใช้ โอเค ไปดูกันที่ skill กันดีกว่าเนาะ skill EX สร้างความเสียหาย 676% ของค่าโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมาย เพิ่มค่าโจมตีอีก 41.9% ในเวลา 30 วิ นี่มัน skill ล้มบอสชัดเลยนี่หว่า โอเค ไปดู skill กันดีกว่า
戦闘モード。 <laughs> 今回の作品も傑作だね。私は今、心から燃え上がっている。
โอเคครับ มาดู skill ต่อไป ลดค่าป้องกันของศัตรู1เป้าหมาย 18.3% ทุก 25 วินาที และหมายหัวศัตรูในเวลา 15 วินาที โอ้โห ลดเกราะศัตรูได้ด้วย ไปดู skill กันดีกว่า
弾けろ。
雷の曲だ。
โอเคครับ มาดู skill ต่อไปกันดีกว่า เพิ่มความเร็วโจมตี 14% ก็ ดู ธรรมดาดีเนาะ แล้วก็ skill ต่อไปสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 14.9% ของค่าโจมตี เมื่อโจมตีศัตรูที่หมายหัว ก็คือ combo กับ skill 2นี่เอง โอเคครับ มาดูกันที่ การอัพดาวดีกว่า การอัพดาวนะ ผมไม่แนะนำให้อัพเลยแหละ เอาเป็นว่าให้นางอยู่3ดาวแบบเนี้ย ต่อไปดีละ เพราะว่า ตัวเนี้ย มันมีตัวอื่นแทนได้ในอนาคตนะ แถม การลงของนางก็ค่อนข้างจำกัดนะ มาดูที่ การใช้งานดีกว่า การใช้งานจากที่ดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างแย่เลย ลงได้แค่ที่เดียวคือธรรมชาติ ซึ่งตัวละครแบบนี้ มันลงได้แค่ ตี raid บอสแค่ตัวเดียวด้วยซ้ำ คือบอสงู บอสนาบีอะแหละ บอสที่กำลังมีให้ตีอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยจะหมดเวลาตอน วันที่ 22 เนี่ย
キボトスで行われる
จะหมดแล้วเนี่ย
さまざまな事件の数々をシャーレに担当してほしいのです。
บอสบีน่านี่หว่า โอเคครับ ก็จากที่ดูแล้วนางลงได้แค่นั้นจริงๆนะ บอสบีน่าอย่างเดียว ส่วนด่านอื่นก็ไม่ค่อยแนะนำเลย จากที่ผมลองเอาไปใช้ดูอะ แต่ก็ใช่ว่า จะไม่ดีนะ มันก็ยังพอยิงบอสได้แรงอยู่ โอเค สำหรับนางก็คงจะมีเท่านี้แหละ ปิดท้ายกันด้วยรูปดีกว่าเนาะ โอเคครับ ไปละ บาย